ป๊าป๊าครับ
เขตทั่วประเทศในการดำเนินการพิจารณาเรื่องเงินเยียวยาให้แล้วก็จ่ายเงิน
ป๊าสามารถเป่าให้มันลอยไปได้ไหมครับ
ได้ครับ
ภายในห้าวันหลังมีมติ
งั้นเป่าให้หน่อยได้
อ่าเดี๋ยวเป่าให้ดูนะครับ
และแม้ว่าต่อมาเนี่ยจะมีการพิสูจน์นะคะได้หรือการเจ็บป่วยนั้นไม่ได้มาจากการเกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนก็จะไม่มีการเรียกเงินคืนแต่อย่างใด
อ่า รู้ไหมครับว่ามันลอยได้ยังไง
แรงดันของอากาศที่ป๊าปล่อยมันดันลูกปิงปองขึ้นไป
อ่าใช่ครับแรงดันของอากาศที่มันมาจากตรงนี้นะครับมันก็ทำให้เกิด การเปลี่ยนสภาวะของอากาศครับมีแรงดันอากาศจากตูดขึ้นมาใช่ไหมครับดันลูกปิงปองขึ้นมาใช่ไหมครับส่วนด้านข้างเนี่ยที่เราทำเป็นกลวยนะครับแรงดันก็จะออกมาเป็นเป็นรูปกลวยเหมือนลูกกลวยนะครับผ่านออกอย่างนี้ทำให้มันรักษาลูกปิงปองให้ลูกปิงปองอยู่ตรงกลางนะครับส่วนไอ้ที่ออกมาจากอ่าหลอดเนี่ยมันก็มาดันใต้ใต้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟพลาสติกเนี่ยนะครับให้มันหมุนอยู่อย่างนี้ทีนี้ที่มันลอยอยู่ตรงกลางเราถ้าเราสังเกตดีๆมันจะสั่นลูกลูกปิงปองมันจะสั่นเหตุผลที่มันสั่นเพราะว่ามวลของอากาศข้างนอกครับเหมือนอ่าที่พี่วินทดลองไปแล้วครั้งที่แล้วความหนาแน่นนึกออกไหมถ้ามันหนาแน่นมากมันจะต้องตกลงล่างถูกไหมครับอ่าทีนี้อากาศข้างนอกเนี่ยครับมันหนาแน่นมากกว่ามันก็พยายามที่จะดันลูกลูกลูกบอลเราเนี่ยให้มันตกกลับลงมาที่เดิมแต่ในขณะเดียวกันมันมีลมดันอยู่ใช่ไหมครับลูกบอลมันถึงสั่นดึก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 เพราะอากาศข้างนอกมันหนาแน่นกว่าที่เราเป่ามันก็พยายามจะดัน ดันลูกบอลให้ตกแต่ลมเราก็ดันให้ลูกปิงปองมันลอยขึ้นลูกลูกบอลมันถึงสั่นอยู่ตรงกลางโอเคไหมครับ
แล้วมันลอยได้ยังไง
มันลอยได้เพราะว่าลมเราเป่าขึ้นมาข้างบนไงครับ ถูกไหมอ่ามันมีความหนาแน่นช่วงหนึ่งแล้วก็มีแรงพยุงตัวจากการที่มันออกจากปากแต่ด้านข้างเนี่ยที่มันกว้างออกเป็นแรงพยุงโอเคไหมครับ
แล้วแต่มันช่วยอะไรได้
ก็ทำให้ให้ลมมันกระจายออกนะครับลูกทำให้ลมมันกระจายออกแล้วก็เป็นตัวแรงพยุงเพราะว่าแรงอากาศภายรอบนอกเราเนี่ยรอบนอกเราเนี่ยมันหนาแน่นกว่าลมที่เราอ่าเป่าออกมามันก็พยายามดันลูกบอลให้กลับลงไปที่เดิมมันเลยสั่นดุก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 เข้าใจยัง โอเคไหมเดี๋ยวลองใหม่ไหมดูซิว่าแรงลมพี่วินกับแรงลมภายนอก อะไรจะมากกว่ากันอ้าวลองดูลองเป่าให้ดูซิ เป่าเป่า หมุนแล้วหมุนแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงเป่าแรงๆลมออกตูแล้วแน่เลยอีกนิดนึง เป่าดีๆเป่าดีๆเป่าแรงๆพูดยาวๆเลย พูดยาวๆเลย เอ้ยได้แค่หมุน แสดงว่าอากาศภายนอกในบ้านเราเนี่ย มันมากกว่า ความหนาแน่นมันมากกว่าอากาศที่อยู่ภายในปอดพี่วินแสดงว่าพี่วินต้องกินข้าวเยอะๆให้ตัวใหญ่ปอดจะได้ใหญ่แล้วก็เป่าแล้วก็ลอย
ที่โรงพยาบาลนี่นะ World Medical Center อยู่ที่นนทบุรีแต่ทีนี้เนี่ย
เอ้า